มันบ่มีฮอดบ่อนอยู่
มันบดบังมันบดบัง
ไม่เป็นไรเอาเก้าอี้สนามแบบว่า
มันจะไม่มีที่นั่งเนาะอ๋อ
เออเอาเก้าอี้สนามดี
ได้นั่ง
นี่คือ
กว่า
กันหลาย ๆคน
นี่บ้านของ
จะได้จะได้จะได้นั่งได้
ค่ะ
เก้าอี้ที่เป็นเหล็กอะออก
ทำแน่นอนค่ะเริ่มจากวันนี้ค่ะ ผู้ช่วยดิฉันค่ะ
กำลังหาช่างอยู่นะคะ
กำลังหาช่างอยู่ค่ะ
ตอนนี้เหลือ
เขาช่างเป็นสุภาพบุรุษ
ค่ะ
คู่แบบว่าเก่งกาจนะคะ
อ๋อลุงจิ
ไข่มุกกันแดด
พอบอกปุ๊บ
มมี่
จ้า
เขาปฏิบัติเลย
สวัส
มาค่ะ คุณลุงมารายงานผลค่ะ
สวัสดีนะคะช่องแม่ดาวกกอกนะคะนี่ค่ะ
ได้หรือยังจ้าบ่
พิทัศน์นะครับ
มามารายงาน
มาจากยูทูบอยาก
ลุงลุง
ผล
ทะเลาะกันโกโก้ก็อยากกินนะใจเย็น
พิทัศน์ ทีมงานพี่พิทัศน์คุณพิทัศน์
นี่ตรงนี้มันดีมากมันเยื้องบ้านลุงลุงไปไหนเราจอบได้เลยนะเนี่ย
ได้ยินว่าท้อง
เน็ตเน่า เน็ตใครเน่า
อ๋อ
อ๋อ และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำสัญญาณ Wi-Fi ค่ะ
นี่ไงคะ ผู้แนะนำ
อ๋อผู้แนะนำ
ไอ้ คุณรัชนีต้อง
ใช่ครับ
ไปติดต่อที่เตางอยนะช่างเขาไม่ว่าง
นี่คือพิทัศน์
เหรอ
รัชนี
เพราะว่าคุณรัชนีไปร้านอะไรร้านพวกพัสดุเขาก็จะมีช่างให้เลย
นี่ช่วย ช่วยท่านมาครับครับ
อ๋อโอเค
คือเขาก็จะขนพัสดุมาเลย
นะครับ
เราก็
มีมี
บินเท่าไหร่เท่าไหร่
ได้ลุงเดี๋ยวหนูจะไปปฏิบัติการตามที่ท่านสั่งเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
รอลุงดู รอ ออก รอลุงดูรอ
สรุปใครสั่งใครกันแน่เมื่อกี้
สั่งกันเองเขาเขาเปลี่ยนมุมแล้วเขามาสั่งเราแทนละ
อ๋อยังไม่เห็นลุงมาจ้า
เพราะว่าแผ่นเรียบเนี่ยเวลาเรา
ลุงจิมบ่หรือถ่ายยัง
วางโปสเตอร์วางไว้บอร์ดอะไรมันจะสวยเลย
เอาถ่ายลุงจิมบ่เอ้า
เราเราก็แล้วก็เราก็ติดไอ้นี่เอาลุงไอ้สติกเกอร์ไวนิลอ่ะ
ใช่แต่ด้านหลังนั่นมองไปมันจะเห็นโลโก้มาดีพีททำวางสินค้า
มันดูไม่ค่อย ค่ะ ค่ะ
โอ้คุณลุงออกมายัง
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ พี่อ่ะอยากทำคลิป อยากเรียนเชิญยูทูบเบอร์ทุกช่องเดี๋ยวให้น้องอ้อประสานอยากทำคลิปสาระรู้เรื่องสินค้า เผื่อว่าแบบน้องๆที่ดูแลเรื่องตัวแทนจำหน่ายอ่ะไม่สามารถอธิบาย หรือว่าไม่ชัดเจนเนี่ยจะขอเชิญมาทำคลิปโดยมีเจ้าของช่องต้องอยู่ในร่วมเฟรมกับเรา
วันไหนอ่ะ
ก็ ก็ไล่เป็นคิวเลยลุงไม่ต้องพร้อมกันก็ได้เดี๋ยวให้อ้อประสานหรือลุงจะเอาคิวแรก
อ๋อก็
ที่แรก
เอาเอาคิว อ่าถ้าช่องเราไม่นั่นก็สามช่องก็ได้เป็นอย่างอย่างมากสามช่อง เผื่อว่าเพราะว่าเพราะเวลาไลฟ์ปุ๊บเนี่ย
ทีละสามช่อง
อ่าช่องหมอลำคู่ขวัญน่ะจะเป็นหลักก่อน
จะได้มีรายได้
แล้วก็ถ้าน้องแบบที่อย่างอย่าง
รายชื่อมัน
ป้าเนี่ยคนติดตามไม่เยอะอ่ะแม่ดาไม่เยอะ
แม่ดากกอกค่ะ
ก็บอกตอนนี้เราอยู่กับใคร
รายชื่อ
ให้เห็นเลยว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้เจ้าของช่อง อาจจะเห็นหลังวับวับแวมแวมน้อยๆแต่ว่าตอนนี้เราเหมือนจัดรายการ
ไลน์ไลน์กลุ่มนี่มีคนมา
คลิปก็
เอาลบ
ประมาณสามสิบถึงสี่ห้านาที
ใครเป็นคนส่งเข้ามา
จากนั้นเราก็จะตอบคำถามแล้วระหว่างที่เราไลฟ์กันเนี่ยช่องเล็ก ๆ เนี่ยเราก็จะก็จะเชิญ FC เข้ามากด subscribe ให้เลยนะคะ
ค่ะ ดีค่ะ
มันจะได้แบบหนูด้วยนะลูกเนาะมันจะได้แบบว่า ทุกคนจะได้เป็นเป็นในแนวทางเดียวกัน เป็นทีมกันทีนี้ พอเรื่องสินค้าไม่เข้าใจดูคลิปเลยนะคะ มันมีนะคะ แล้วพี่เองเอาคลิปพวกเนี้ยที่เราถ่ายกันอ่ะ พี่ก็จะไปเอ่อ
อ๋อ
streaming
เท่าไหร่คะเครื่องกรองเครื่องกรอง
streaming ในช่องหมอลำคู่ขวัญเพราะฉะนั้นเนี่ย
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ยูทูบเบอร์ทุกท่านเนี่ยก็จะอยู่ในช่องหมอลำคู่ขวัญเรื่อยๆจะสตรีมมิ่งอย่างวันเนี้ยทำของอ่า
อ๋อสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ FC ถามมา ก็เลยตอบ
น้องชื่ออะไรนะ
น้องกัปตันค่ะ
เออเนี่ย
กัปตันด้านซิ่ง
จะเรียกโอ้เรื่อยก็ก็ใช่ที่ <laughs> อะอย่างกัปตันเนี่ย กัปตันก็จะแต่ว่าเชิญกัปตันมา เชิญจริงๆนะคะ เชิญกัปตันมาแบบทำคลิปสดกับเราเนี่ย ทีมงานเราก็จะได้สิงอยู่ในช่องกัปตัน กัปตันก็มาสิงอยู่กับพี่ แล้วถ้าทุกคนมีแบบมีตัวตนหมด ในช่องหมอลำคู่ขวัญเนี่ยแต่ว่าน้องบอกว่าอ่าเข้าช่องหมอลำคู่ขวัญให้ด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่องน้องแต่ยังไม่อยู่ช่องหมอลำบางคนอยู่ในช่องหมอลำไม่อยู่ช่องน้องเนี่ยเอาจะได้แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ถ้าช่องเป็นเบนหลักเนี่ย ถ้าได้คลิปประมาณหนึ่งพี่จะให้ stream ไล่คิว stream ว่า อ่า วันเนี้ยใครจะเป็นคน stream คลิปนี้เช่นสามช่องเปิดเพลงบ้าง นั่นน่ะก็ stream เพื่อว่าคือทุกคนน่ะมุ่งหวังเพื่อจะทำคอนเทนต์ทำอะไรอาจจะได้ไม่มีเวลาดูแลทีนี้เราจะทำหน้าที่เป็น PR stream ให้เองนะคะ เพราะเนี้ยจะเรียนเชิญแล้วระหว่างทำคลิปเนี่ยพี่แทนว่า จะมีจะมีค่าเสียเวลาให้บ้างนะคะสำหรับทุกคนจริงๆ ทุกคนเท่ากันหมดจะปรึกษาลุงอยู่เพราะว่าอาจจะ มันก็ไม่ได้เยอะแยะหรอกแต่ว่ามันพี่คิดว่ามันแฟร์มันแฟร์สำหรับทุกคน เหมือนคนทำงานอะหรือว่าน้อง น้องทำคลิปน้องอาจจะอยากทำคลิปนั่นนู่นนี่ระหว่างแต่ว่าเราจะเจาะเวลาที่
ป้าเตียนไปได้ดำนาบ่
ที่มันไม่ฝุ่นตลบที่มันไม่มีเรื่องอะไรที่แบบตื่นเต้นตลอดเวลา เราก็จะมานั่งทำคลิปกันแล้วก็
ไปดำนา
มีค่า
ป้าแตนจะไปทำ
ค่าเสียเวลาก็ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่คิดว่าจะให้ทุกช่องที่เข้า stream กับเรา เพื่อว่ามันจะได้แบบ มันแฟร์พี่ว่ามันแฟร์ในการทำงานถ้าเราบนหลักการเนาะไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นพันอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพี่ว่ามันแฟร์ถ้าเราทำงานร่วมกันคือ ตอนเนี้ยมันจะเข้าหลักการตรงที่ว่า
พรุ่งนี้เขาจะมา
win-win ทุกฝ่าย
เดินสายไฟ
ถูกไหมกัปตันว่าไหมมัน win ทุกฝ่ายไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าช่องใหญ่ช่องเล็กช่องอะไรอะ่ะ ก็แต่ว่าพี่จะพยายามเชิญให้ได้ทุกช่อง ช่องใหญ่ท่านไหนที่แบบไม่ว่างจริงพี่ต้องต้องเชิญแล้วก็เจาะเวลาให้ได้เพราะว่าพี่อยากให้เป็น loop เดียวกัน ไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ช่องใหญ่แบบนั่นนู่นนี่แต่ว่าไม่ใช่เขาไม่ร่วมมือบางทีเวลาเราอาจจะไม่ชนกัน เหมือนเวลาเราเราไลฟ์เปิดโปงไงบางท่านก็มีธุระจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเจาะแล้วพี่ก็จะใช้เวลา
ลงให้นะคะ
stream เอานะคะ
อ๋อ
พี่ว่าตัวเนี้ยมันจะดีค่ะงั้นเดี๋ยวเราพบช็อปกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถือว่า
ขอบคุณค่ะ
อ่าป้าแตนไป
ถือว่าเปิดโอกาสให้ช่องเล็กๆนะคะ
ค่ะป้าแตนจ้าจ้าขอบคุณค่ะป้าแตนสิไปไซไปนาบ่
ไปทำคลิปป้าแตนเลยถ้าป้าแตนจะไปไหน
ไปนา เขาจะไปดำนากัน
ลุง
เนาะ
ลุงสิไปดำหน้ากับเขาบ่
ถือว่าเปิดโอกาสให้ช่องเล็กๆและให้ FC ได้เห็นนะคะ
ค่ะแม่ดาค่ะแล้วก็มาช่วยกันนะคะ
ค่ะ
ป้าจิตจากอ่าญี่ปุ่นงานใหญ่ขอเบอร์ไลน์ด้วยนะคะค่ะ
ไปหาป้าแตนไปหาป้าแตนทำคลิปป้าแตนด้วย
ใช่ค่ะนี่ป้าแตนจะแต่งตัวไปไหนเนาะไปดูกันค่ะ
จดนะคะจดนะคะแม่ ศูนย์แปดสองค่ะศูนย์สี่แปดสี่สี่สองหกนะคะ
ป้าแตนสิไปสาย
ไปดำหน้าค่ะ
ห้วยคือว่าจังสั้น
โอ้ย
ค่ะ
ให้ไปดำน้ำในเปียง
ป้าแตนสิไปน้ำหน้าไผ
ดำหน้ายาซีค่ะ
โอ้ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เขาเพิ่นสิบ่ลมระเนดละลายบ่
ไปเลยค่ะ
เขาก็สิห่วงใยเท่านั้นแล้วเนาะ
ไปเลยค่ะไปเลย
ไปดำหน้า
ดูป้าแตนยิ้มจังเลยนะคะยิ้มหน้าหวานเลยนะ
อันนี้พักกันลุมมาลุมมาเลย
อัน
เมื่อวานนี่ก็
เมื่อกี้ไปคุยไปดูเรือนหอรอรัก
อ๋อค่ะ
เออ
ดูเรือนหอรอรัก
จะมั่นหมายลุงจิมมี่ละลุงจิมมี่ไม่ขัดขืนแล้วค่ะ เมื่อกี้ประชามติแล้วว่าอนุญาตให้ทำได้ ก็เลยคิดว่าจะลุยเลย
ลุงแกไม่ขัดขืนเลยแกไม่เคยขัดขืนใคร ขนาดเมียไม่เคยขัดขืนเลย
รู้ด้วยหรือ ป้าไปกับใครอ่ะ
ไปกับลุงค่ะ
โอ้แว้นมอไซค์ไปเหรอ
ดูใส่หมวกที่หวานแหววเลยนะคะ
ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
บัตรทบเหรอฮะ
อ๋อ
ใครซ่อมมอไซค์
ป้า
มอไซค์คัน
ได้
แตน
นี้บ่ครับ
อ๋อเติมน้ำมัน
ป้าแตนจะไป
เติมลม
ดำนาย่าชีนะคะ
ลม ไม่ได้ขี่เหิง
แตนไปไสครับ ไปไหนครับ
ไปดำหน้า
ป้าแตนไปขาย
ไปดำนา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียง
เดี๋ยวหนูไปป่วน
แล้วแต่นะไปปวดอ่ะ
แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ